โอ
โอ้ มีอ้ยู่ครับผม
เคยมันตัวนี้
ได้ยินเสียงอยู่
โอ
โอ้ มีอยู่
้
พี่น้อง
ทำออกจ้า
เก็บออกเอาครับผม ติดอันนี้
โอ้
โอ้ มีแน่ตัวละ
อุ้ยอุ้ยออกอุ้ย
นี่นะ
ไผมาก่อยติดเนาะตะกอง
แม่ ครับพี่น้องผลงานเฮามื้อนี้
จ้าคนงามเอ้ยสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของมิวหน่อยอีสานบ้านนาจ้า อุ้ย สมุนวันนี้มิวหน่อยกับพามายามหมุงกุ้งเด้อจ้ะ มาเป็นลำโดมลำเก่าเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
หมองที่มาใส่หมูกรจ้ะพี่เนาะ มาพบกันในวันที่3 กุมภาพันธ์ 2567จ้ะ แล้วก็ไปลุ้นกันเบิ่งว่ามื้อนี้มิวหน่อยสิมานพอได้ก่อยพอสิพอได้อยู่ได้กินบ่เนาะจ้ะไปกันเลยจ้า
ไปกันนะครับผม
หลังแรกแหกหมานจ้า
หลังแรกแห่งมานครับ เป็นจังได
โอ้โหดิ่นอยู่ด้วยตะกล้อง โอ
โอ้มีอยู่
้
กุ้งกามกุ้งไฟครับพี่น้องปลาก็มี
จ้าหมองเคยหมานเฮาตัวนี้อุ้ยกุ้งงามแห่งจ้ะ เป็นน้ำโขงไก่น้ำบ่ตะกล้อง
แม่นเนาะพี่น้อยเนาะว่าทำอะไรใส่โครงไก่
จ้ะเมื่อวานกับ
บ่เข้าปานใดครับ
มีหินมีหยังเป็นแต่กุ้งหลายคือหยังนี่แต่ว่า บ่เขาเนาะ
ครับผมเอาไปใส่อยู่ฝั่งนั้นไม่หน่อยเนาะ
จ้า อีนี่แม่เนาะตะกล้อง
แม่นครับเมื่อวานนี้เราไปใส่อยู่พุ่น
เมื่อวานนั้นโยกขึ้นล่างได้กับบ่สวดจ้ะ
บ่มีโครงไก่นำโครงไก่อันมีสวนนำไม่น้อยเนาะ
จ้ะ จ้าโอ
เมียหลังแรกเฮาพี่น้อง
้ ถือเลยเด้อจ้ะ
ได้ถอยหน่อยอยู่เด้
หลังแหลกก็ได้ตำก็ได้แจวล่ะ
ใช่ครับผม
หลุนอีกจ้า หลังที่สอง
หลังที่สองครับ
กุ้งและกระปู
กระปูเพิ่นนะ
โอ้โอ้ออกไปซะอุ้ย
กุ้งก็มีกระปูก็มีเนาะ
กระปูจ้ะแมน
ว่าบ่ปานใดครับพี่น้อง
ส่วนหมักเป็นปูจ้ะหลังนี่
น้ำเพิ่นอยากเลิกเนาะพี่น้อยเนาะ
จ้ะ
ครับพี่น้องเอาใส่ติ๊กคือเก่าครับผม
สมุนสมุน
ทางนี้สามารถเป็นกระปูเนาะพี่น้อยเนาะกุ้งก็ 4-5 ตัวครับพี่น้อง
ปูไปขัว
แม่นครับ
ขัวให้สุกๆแล้วก็ตำบักหุ่งเนาะ
แม่นครับผม
ตำบักหุ่งนี่เข้ากันขนาดนี้นี่
หลังที่สองพี่น้อง
อันที่สองจ้ะ
ยังเหลืออีกหลายหลังครับผม
จ้ะ
ครับพี่น้องลงกันต่อครับ
มองเคยมาเนี่ยนี่ลังนี่แต่ก็
หลังที่สามครับพี่น้องเบิ่งเป็นจังได
มิดแท้
อุ้ยบ่มี
โอ้ย
มีอยู่มีอยู่
กุ้งฝอยจ้ะ
แนวบ่เห็นดอกนี่ไหนเนาะเพราะว่ากุ้งเพิ่นตัวใสครับพี่น้องบ่คือกุ้งกามหอยเนาะไม่ไหนเนาะ
จ้ะ
กามหอยมันสิสีออกสีดำๆแน่พี่น้องได้อยู่
อยู่นี่ก็มีกุ้งกลางอยู่แต่ว่า
แต่ว่าบ่หลายครับเพราะว่ามันบ่ค่อยมีหินเนาะไม่ไหนเนาะ
จ้ะ สิได้จับออกแล้วแต่ก็โอ้ยออกกันสมุนออกกัน เพราะว่า หูเอาออกเพิ่นนี่
เขาเงียบมาไหมครับ
ขาดเบิดเลย
ยังได้อีก10ลังครับพี่น้องใส่ทั้งหมด13ลังครับผม
จ้ะกำลังสามหลังเนาะ
แม่นครับผม
ใกล้ๆพอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะหาก็ได้ มือได้บ่อยากก็ ขายก็มีเนาะแต่ก่อนเนาะ
แม่นครับผม
กินหลายก็
ครับพี่น้อง
<laughs>
ถือคือ
สามหลังจ้ะไป
ผมได้3ลังได้นี่
แม่นจ้ะไปเฮา
นะครับ ลุ้นกันต่อครับผม
นี่แต่ก็เบิ่งไกลๆเบิ่งคือบ่
ติดอันนี้
โอ
โอ้มีแน่ตัวละ
้
พี่น้องเป็นกุ้งไฟ
พุ่นน่ะ
กำหนึ่งเลยนะไม่ไหนเนาะ
จ้ะ กุ้งกามก็มีบ่ละ 3-4 ตัว
โอ้ตัวกุ้งกามใส่ใหญ่แห้งครับพี่น้อง
จ้ะ
ตัวนี้พับได้ ไปครับพี่น้องเอาไปใส่จะฟังนะไม่ไหนเนาะ
แต่กล่องเพิ่นมาใส่กับหลานจ้ะ เมื่อวาน น้อยๆบ่ได้มา
ว่านเพิ่นไป ซ้อมกีฬาครับพี่น้องนิดหน่อย นะครับพี่น้องเอาไปใส่จะฟังนะครับผม
นี่
ทางที่4ครับผม
โหใหญ่จ้ะ โอ
โอ้ยกุ้งกามใส่ใหญ่ดีแห้งนะไม่ได้เนาะ
้ จ้ะเป็นน่ะ
ลองหนีบมืออีก
<laughs> เฮ้ยเหมือนอันนี้เหมือนจะโลกกระทะ
ไปครับพี่น้องลุ้นกันต่อครับผม
จ้ะ ทำงานอยู่บ่หลังหางเฮานี่
แต่ว่าเนี่ยเห็นปลายได้ไหมหน่อย ได้บ่
ใส่ปลามีแต่กุ้ง
กุ้งบ่
<laughs> โอ้ตาเพิ่นเนาะ กุ้งกามจ้ะบ่หลายตัว
กุ้งที่สันลอยเหมือนกันบ่แม่นปลาที่สัน
<laughs> อู้หูขาด
กระปูครับพี่น้อง
แบบใหญ่
อันนี้ก็บ่หลายปานใดเนาะไม่ไหนเนาะ
จ้ะ จ้า
ครับพี่น้องใส่ติ๊กครับผม
โอ้โอ้
ใส่ติ๊กครับพี่น้อง
เบิ่งติล่ะกุ้ง
กุ้ง ใส่ใหญ่ๆเลยนะพี่น้องเนาะ
จ้ะบ่หลายตัวดอกจ้ะ
ทางนี้ลังบ่ค่อยดีปานใดครับพี่น้องทางนี้
<laughs>
นะครับพี่น้องดูกันต่อครับผม
เออเพิ่นมันนิดนึงโอกะตาย
ปูกัดบนนะ
แม่น บ่มีกุ้งเลยนะแต่ก็
ไม่มีเลยบ่
กระปู อุ้ยกระปูกัด
นะครับพี่น้องรุ่นหลังต่อไปเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้ให้ไม่หน่อยเอาออกครับพี่น้อง
ปลากระเดิดก็สิปล่อยเพิ่น
แม่ครับ นะครับพี่น้อง
เอาแต่กระปู
รุ่นหลังต่อไปครับ
หัวกระปู
กระปูครับผมตัวนี้
กุ้งบ่มีพ่อตัวอีหลี
โอ้ยไปคอกลางถือกระปูกัด
กุ้งมีหนึ่งตัว
ขาดเลย
<laughs> เฮ้ย โอ้ย
สมุน นะครับพี่น้องล้างต่อไปครับผม
มันเคยมันตัวนี้
ได้ยินเสียงอยู่
โอ
โอ้มีอยู่
้
พี่น้องติดละ
ปาดหลังนี้มึงหลังเอาดิ
เป็นฝุ่นนะพี่น้องเนาะ
จ้ะน้ำเพิ่นไหลจ้ะนี่ โอ้ มีใบไผ่พอ <laughs> ใส่ติ๊กเขาเลยจ้ะ
นี่ครับ อันนี้เทได้อยู่ครับผม
นี่ว่าแต่
เทออกเลยครับ แต่ใครมีบ่ได้ใคร เลือกเอาครับ
แบ็กกี้ออกไป
สมุนนี่มานำเสมอพี่น้อง
สิกินหยังล่ะกินกุ้งบ่ อ้าว เพิ่มขึ้นมาอยู่หลังบ่หันตีบ่ถือกุ้งเลย
แม่นครับ
ถือแต่
ก็ว่าเจ้ากล้องก็ว่าสิใส่อันนี้ปลาครับพี่น้องเห็นปลาเพิ่นแล่นแต่ว่าเพิ่นบ่เข้าครับพี่น้อง
แล่นผ่าน
แม่นครับ
โอ้ยยังอีกอยู่ตัวหนึ่ง
ยังมีอยู่
เสียดาย เอาให้หมด หืม
นะครับพี่น้องเดี๋ยวหลังต่อไปครับผมยังได้หลายหลังเนาะพี่น้องเนาะ
คือละจ้า จ้า
ข้างหลังนี่ครับผม มีอยู่ครับ
มีอยู่ มีบักหอยพอ
หอยเขาก็เสร็จ
บักหอย
เอาเมื่อไหร่จะบ่ <laughs> หน่อยเดียวบ่เอาเนาะ
บ่เอาดอก ตัวอ้วนดีแหงคน
แม่นครับ
มาเต็มจุดเลย มีบ่หลายตัว หลังถือหลังบ่ถือเนาะ
แม่นครับ นี่ได้อยู่ดอกจุ๊บหนึ่งครับพี่น้อง
แต่ว่าตัวใหญ่
กุ้งกามนะไม่ได้เนาะ
จ้ะ ต้องสั้นลงก่อนเพราะว่าหมูเฮา ขาดแบบสาหัสเลยจ้ะมันก็ได้เย็บอัน
คือหลอมนะไม่ได้เนาะ
เย็บทุกรอบ
นะครับพี่น้องลุ้นกันต่อครับผม
จ้ะ เป็นจังใด
มีอยู่
บ่ปานใดจ้ะ เป็นกุ้งฝอยเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ เขาปองขาด ไปฟังไปฟัง
ใส่ฟังครับพี่น้อง
ทำออกจ้า
เก็บออกเอาครับผม
หูเพิ่นเอาออกยาก
นี่รังเก่าครับผม เป็นหูน้อยนะไม่น้อยนะรังเก่า
แม่นจ้ะถ้าเป็นแบบใหม่เพิ่นสิ
หูใหญ่ครับผม
แล้วแต่รอบที่สั่งถือ เอ้ย
ไปครับพี่น้อง
จ้ะ
ลุ้นกันต่อครับผม
โอ
โอ้มีอ้ยู่ครับผม
คือจ้าโอ้งามงามงามหลังนี่ หลังใหม่บ่ตะเกาะ
รังเก่าครับตัวนี้
บ่
หูหน่อย
ถ้าเป็นหลังใหม่เฮาสิหูใหญ่เนาะ
ตะกล่องใส่เองก็มือครับพี่น้อง
ทุกหลังบ่
แมนครับผมบางหลังก็ให้ร้านไปใส่ครับ
โอ้ยสมุนอื้อ ยังจ้า
ทีนี้ไม่น่าชีพเอากลับบ่
บ่มีหลายสิได้เอง จับดีๆได้ จับไปปิดมันเลยเด้อ
วัน คันเดียวขึ้นฟังไก่ฟังครับพี่น้อง
ซ่อมเป็นซ่อมหมุนี่ ซื้อใหม่ทุกปี ตามอายุเพิ่น <laughs> ตามอายุการใช้งานเนาะแต่ก็
แม่นครับถ้าแม่นเราใส่มันนี่มันก็ถ้าเราจะหาก็ต้องตากไว้ตากไว้เพิ่นก็อยากสิ
ผุจ้ะ
ผุสิกรอมนำแม่น้อยเนาะ
จ้ะ
ก็ต้องได้ซื้อใหม่ซุปีครับพี่น้อง
<laughs> นั
เราก็เลือ่กเอาหลังที่มันยังใช้ได้เราก็
น
ใส่อีกครับผม
โอ้ยสิคือละจ้าพุ่นน่ะอุ้ย คือมื้อนี้มองมานเฮา
ยังไง ยังไงหลายหลังอยู่เนาะแม่น้อยเนาะ
จ้า
ไปครับพี่น้องไปลุ้นกันอีกครับผม โอ้มีอยู่
คืออยู่บ่
ถูก
ยังบ่เห็น
<laughs> ถูกครับพี่น้อง
โอ้ มีอยู่จ้า เราบ่หันบ่ถือเนาะ
แม่นครับตอนนี้
เออ อุ้ย
น้ำบกลงอีกครับพี่น้อง
เหยียบน้ำ ถือมาใส่พี่เฮา กุ้ง
ผมเพิ่นแนมกุ้งหรือแนมหยังนี่สมุน
เรียมโครงไก่
<laughs> ไปหลังใส่ติ๊กครับผมตัวนี้หลังใหม่ หลังเก่าครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เปิดเด้อเปิดแน่ อุ้ยถือดีอยู่
แม่นครับผม อีกสองหลังครับผม
อุ้ย <laughs> นี่
ตัวนี้หูออกขึ้นหน่อย
หน่อยตัวไม่หน่อยหยิบลัดไปเลยขาดใหญ่แหง โอ้ย
สั้นลงเอาที่นะครับก็ลงดอกนั่นไม่หน่อย
แต่เอาเนาะ
แม่ครับ ที่ว่าลงในเตอกระปูนี่แหละ
กระปูตี ขาพุ่น
ผงลงหมดแล้วแล้วเตอกระปู อีกก่อยอีกแล้ว
เออก่อนใหญ่ๆเลย
ไม่ได้ก่อยแซ่บๆนะไม่ไหนเนาะ
จ้ะ ก่อนใหญ่ๆเลยเดี๋ยวนี้
แม่นครับผม
ขาดอีกนะ กระปูนี่ยำเบิดโตเลยนี่ <laughs> ขัวแล้วได้ละ
แม่นครับ
ไปดูน้ำกันอีกจ้ะ
ไปครับพี่น้องดูกันต่อครับผม
นี่เอาของไก่หลุด
รุดบ่
อู้เพิ่นให้ร้านมาใส่หลังนี่ ตามภาษาเพิ่น
นักเล่นน้ำ
คือของเพิ่นดีตัวละตะเกาะ
ตัวนี้ร้านชายใส่ครับผม
จ้ะ โครงไก่กะหลุดทิ่มก็คือสิแล่นเลยเนาะ
บ่แล้ว ถิ่มมันก็ยัน นางมาก่อน
ปลาอีหยังอันนี้
ใส่
เอออู้ย มีเงียงพร้อมปลาอีหยังบุ
บ่เคยเห็น
บ่ฮู้ชื่อ
ไปครับพี่น้อง
ใส่มือ
ไปครับพี่น้อง ใส่ติ๊กครับผม
จ้า
เบิ่งสมุนครับพี่น้องนั่งท่าอยู่ในน้ำพุ่น
นั่งขา
มานำครับพี่น้องเพราะว่าเช้าแลงมานำตลอด มาเล่นน้ำ <laughs> น้าหลังนี่ขึ้นไปนำเลยบ่
แม่น
เบิ่งหลังนี้ครับพี่น้องจั่งใด
งับหลังนี่แล้วจ้ะ
หลังนี้เรายามเอาหลังนั้นก่อนครับผม
จ้ะ กุ้งกล้ามแล้วแต่กล่องเนี่ยเห็นตัวหนึ่ง
แม่นบ่
จ้ะ โอ
โอ้
้
มีอยู่จ้ะ เบิ่งหลังนี่
มุง
หลังนี้บ่ค่อยดี
หลังบ่ค่อยดีจ้ะ อุ้ยถือเออนี่มือ ถืออยู่เด้อแต่กล่อง
ขึ้นไปใส่อยู่ฟังครับพี่น้อง
ไปฟัง โอ้หลังบ่ดีทำงานอยู่ตัวนี้
นึกว่าเพิ่นสิว่าทำงานได้ไปไหนเนาะ ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องเอาใส่ติ๊กครับผม
ดงเดงดงเดงโอ้ขาดพร้อมตะกล่องดึงออกกุ้ง
ออกตั้งค้างบ่
ออกทางข้าง
กุ้งกามครับพี่น้องกุ้งกามกุ้งฝอยครับ
จ้ะ ไม่ได้จับอันนี้ออกเนาะ พอได้อยู่เด้อนี่
รอบนี้เรากุ้งหลายกว่าปูเนาะ
จ้ะ
รอบแรกเรามาใส่นั่น ปูอยากสิหลายกว่ากุ้งแท้ครับ
น้ำเพิ่นพัดใบใหม่ไปเพิ่นก็บ่ค่อยมีปูเด้อจ้ะปูส่วนมากเพิ่นสิอยู่นำใบใหม่
แม่นครับตัวนี้มันใบตองมันพัดลงไปหมดแล้วนะใบไผ่นะไม่ได้นะ
จ้ะ ใบไผ่ใบอันนี้ละ เบิดบ่ ยังตัวหนึงนี่ยังหลังนี่บัดนี้
หลังบ่ค่อยดีปานใดนะพี่น้องหมานแฮง
<laughs> ว่าตอนนี้หลังร้านใส่บ่
อ๋อตัวนี้หลังตากล้องใส่ หลังหันร้านทรายใส่ครับ ถือของเพิ่นอยู่
เดี๋ยวอันนี้ออกก่อน ห่อนแล้วเนาะ จนได้เปิดพัดลมนะยามกลางคืนเดี๋ยวนี้ผู้เทื่อนี่สิบ่ได้เปิดสิหนาวอากาศสิพอดี
แม่นครับ
นี่
นี่นะ
อุ้ยออกอุ้ย ไผมักก่อยเต็นเนาะตะเกาะ
แม่นครับผม
คือสิถือใจเพิ่นคักจ้ะ
หวานหวานเลยนะไม่ได้นะ
จ้ะ บัดยามอันนี้ออกเนี่ยเอาออกบ่เบิดเด้บัดยามปีนออกนี่
แม่นครับ
ต้องสั่นออกไป
เวลาไปซ่อมมุงก็จังเห็นเพิ่นยังอยู่ในมุงอยู่พี่น้อง
<laughs> อุ้ยปลาอันนี้มาอีกนะ ปักมือเมียหน่อยมีเงียงคือปลาดุกนี่เนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าโตหลายคือปลาบู ไป เราจะไปสรุปผลงานกันเดี๋ยวเถอะอุ้ย
ไปครับพี่น้อง
มึงเด้อจ้ะพูน บ่หน่อยเด้
บ่น้อยเด้อครับพี่น้อง
อ สุดยอดเลยจ้ะผลงานมื้อนี้
ไปครับพี่น้องไปสรุปผลงานกัน
จ้าจ้า
อยู่เนินทรายเนาะไม่ไหนเนาะ
สรุปผลงานของเฮามื้อนี้ละจ้ะ ก็ถือว่าหมานสุดยอดแล้วเนาะตะกล่องเนาะเกือบเครื่องติ๊กจ้ะมีแต่กุ้งตัวงามๆจ้ะส่วนมากปูก็มีบ่หลายจ้ะอุ้ยเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ
แม่นครับผม
กุ้งก้าม
กุ้งก้ามกุ้งฝอยเนาะแม่น้อยเนาะ
จ้ะกุ้งฝอยก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ พุ่นน่ะกุ้งก้ามเฮา สุดยอดเลยจ้ะปลาก็ถือบ่หลายเนาะ
แม่นครับผม
3-4 ตัวจ้ะ จอดมาเฮาหลักๆเฮาก็มาหนินเอากุ้งนะจ้ะพี่น้องถือว่าหมานจ้ะหาอยู่หากินไกลๆบ้านมื้อนี้
สังเกตเบิ่งเนื้อโครงไก่ก็มีส่วนในการใส่เด้อครับพี่น้อง
แม่นกุ้งก้ามเพิ่นก็กินโครงไก่คือกันจ้ะ
เพราะว่าบางที่เราใส่มื้อนี้
เมื่อวาน
กับเมื่อวานเนี่ยก็บ่ได้อยู่ไกลกันแรงเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะเมื่อวานนั้นเฮาใส่ตั้งแต่ห่ำจ้ะกะบ่ถือปานใดเด้อจ้ะมื้อนี้ใส่ทั้งห่ำใส่ทั้งโครงไก่จ้ะ
แม่นครับ
ก็ถือดีจ้ะปูเขาดีแฮะ ปูกับเขาดีกุ้งกับเขาดีสุเทื่อนี้ถ้าแม่นคือใบใหม่เพิ่นยังหลายเนาะปูนี่สิเขาแบบอุ้ยสุดยอดเลยจ้ะ
แม่นครับ ถ้าส่วนนี้นี่ ใบไผ่มันพัดลงไปใต้หมดแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้ะนี่ก็ถือว่าหมานเด้อจ้ะบ่น้อยเด้อจ้ะเบิ่งมีหน่อยสาให้เบิ่งพู้น พุ่นน่ะ พุ่น
ได้
อุ้ย
ได้หลายกำใหญ่ๆเด้อแม่น้อยเนาะ
จ้ะ ก้อยใหญ่ๆเลยเด้อตากล่องเอ้ยนี่
ครับผม
ถ้าก้อยขั้วหนึ่งนี่กินบ่เบิดหลายปานนี้
แม่นครับผม
จ้าก็ถือว่าหมานสุดยอดจ้า จ้าแม่น้อยพามายามหม่งกุ้งมื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดยอดเลยเนาะตากล่องเนาะ
แม่นครับผม
กุ้งก็มีแต่ตัวงามๆตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ ถ้ามาคลิปนี้จังได๋ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยนำแน่เด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้มิวหน่อยก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้จ้ะพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แม็กกี้
สมุนครับพี่น้อง
สมุน <laughs>